เพื่อนโอ้โหใหญ่มากโอ้โหแข่งกันลงเลยนะคะเพื่อนอู้ตายแล้วตายแล้วมาเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะลำเล็กลงก่อนนะคะลำเล็กลงก่อนเห็นไหมคะเออเห็นแล้วใช่ไหมโอ้ลำเล็กลงก่อนเดี๋ยวตามด้วยลำใหญ่นะคะเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศของจริงนะคะ ด้านนอกนะคะ ด้านนอกเลยเมื่อกี้พี่ดาเข้าไปด้านในที่ไปดู All the Stadium นะคะ อ่าที่เครื่องบินจอดอ่าไว้นนคันหนึ่งกำลังลงมาแล้วนะคะพี่น้อง โอ้โหนะคะเขาก็จะมีทัวร์นะคะ มีทัวร์ว่า ให้อ่า ให้ขึ้นไปนะคะ ให้แต่เสียค่าค่าพาทัวร์นะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะอู้มันแพงไปนะคะ พี่ดาขอชมข้างนอกดีกว่านะคะ ก็จะมีคนขึ้นคนลงนะคะ ลำนี้กำลังจะออกไปนะคะลำนี้กำลังจะออกไปเหมือนกันนะคะลำนู้นลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ โอ้โหบรรยากาศสุดยอดนะคะ ข้างนอกก็ตื่นเต้นนะคะ ไม่แตกต่างจากข้างในเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าของจริงบินได้ขึ้นได้นะคะ ตรงนู้นเห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะคะ สีน้ำเงินสีขาวนะคะ สีแดงนะคะ สีเทานะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านนอกนะคะนะคะ โอเค เต็มอิ่มเลยนะคะ วันนี้เต็มอิ่มเลยทั้งบรรยากาศข้างในนะคะ museum เกี่ยวกับ เครื่องบินแล้วก็ข้างนอกนะคะ สดๆเลยนะคะ นี่คือสนามบินจำลองหรือว่าสนามบินที่ ของอังกฤษนะคะเขาก็จะมีโชว์นะคะ ช่วงนี้จะมีโชว์ก่อนที่จะเข้าหน้า ฝนหน้าหนาวนั่นเองนะคะ ตอนนี้ยังเปิดให้ทุกคนได้เข้ามาชม ได้เข้ามาทัวร์ได้เข้ามาเรียนรู้ได้เข้ามาศึกษานะคะเพื่อนๆนะคะ ศึกษาเกี่ยวกับเครื่องบินนะคะเพราะพี่ดาก็ไม่ค่อยชอบเครื่องบินเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า คือไม่ชอบก็กลัวว่าเวลานั่งรถกลับเมืองไอ้นั่งเครื่องบินกลับเมืองไทยนะคะมันตกหล่นไว้ <laughs> นั่นก็ทำให้พี่ดากลัวนั่นเองนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ สอง สองปีแล้วไม่ได้กลับนะคะ ก็เลยเอาบรรยากาศเอาเครื่องบินมาให้ดูนั่นเองนะคะทัวร์เครื่องบินวันนี้นะคะ เนี่ย อันนี้ลำเล็กๆที่ลงมาเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆนะคะ เป็น private นะคะ เป็นลำเล็กๆที่นั่งได้สามคนนะคะ เรามาติดขอบสนามเลยนะคะ ติดขอบสนาม การบินเลยนะคะเพื่อนๆและอีกคันหนึ่งนะคะเมื่อกี้ที่ลงมานะคะ นี่ก็เป็นสีแดงนะคะ สวยน่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้ให้ดูของจริงนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศสุดยอดเลยสวยม นะคะ เป็นเอ่อเป็นเครื่องบินลำเล็กที่พานักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวพาทัวร์นั่นเองนะคะอาจจะสองคนสามคนนะคะสบายสบายเลย อีกลำนะคะเพื่อนๆอีกลำกำลังล่องลงแล้วนะคะล่องลงแล้วที่เขาพานักท่องเที่ยวนักอ่า อ่าพาทัวร์นั่นเองนะคะลำเล็กๆนะคะ ล่องลงแล้วนะคะโอ้โห แบบนิ่มๆเลยนะคะ จริงๆในอ่าถ้าพี่ดามีเวลาพี่ดาก็อยากจะขึ้นอยู่นะคะพี่ดาก็อยากจะไปอยู่นะคะ แต่ว่าไม่มีเวลานั่นเองนะคะคือจองคิวไว้เฉพาะเอ่อเฉพาะที่มาโชว์มาชมด้านในและด้านนอกนะคะ ไม่ได้จองคิวไว้สำหรับที่ต้องเอ่อ มานั่งเครื่องบินทัวร์ด้วยนะคะ สี่สิบ นาทีอะไรเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้มาที่โชว์นะคะที่ที่บินโชว์นะคะ เวลาวันเกิด ราชินีหรือว่ามีวันครบรอบอะไรเงี้ยนะคะ ที่ บินโชว์แล้วจะมี มีสายรุ้งออกมาหลายๆสีนั่นเองนะคะ นะคะ เขาก็มาจอดเทียบอยู่ เพราะว่าถ้าไม่มีงานโชว์เขาก็จะไม่เอาไปไหนนะคะ แบบนี้นะคะ นี่คือ นะคะ พี ศูนย์ โอ ซี นะคะ แบบนี้เลยนะคะ บินโชว์แบบนี้เลย นี่เขาก็มาจอดโชว์ไว้ เฮ้ย ตอนนี้หยุดพักร้อนนะ ไม่มีงานโชว์นะคะ เขาก็จะเช็คซ่อมแซมไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีสามมีสี่ตึกนะคะ ตึกหนึ่งก็คือ plane ที่เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองหรือว่าเอ่อเครื่องบินที่เกี่ยวกับเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรทำมาครั้งแรก ใหญ่ที่สุดครั้งแรก เครื่องบินลำแรกอะไรอย่างนี้นะคะ นะคะ อันนี้ตึกที่สองก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นเครื่องบินที่เกี่ยวกับเอ่อ เอ่อโชว์นะคะ โชว์นะคะ ดูสิ ดูสิคะ สวยมากเลยนะคะพี่น้อง สวยมากๆเลย ดูลำนี้นะคะ ไม่เคยเห็นเลยพี่น้อง โอ้โห look amazing ดูดิ หัวแหลมๆเหมือนปลาเลยนะพี่น้อง หัวแหลมๆเหมือนปลา ออกศึกรบเลยนะเนี่ย เพื่อนๆคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะที่พี่ดาถ่ายทั้ง เอ่อ เครื่องบินนะคะ เอ่อ ทัวร์เครื่องบินตะลุยเครื่องบินนะคะ เป็นศูนย์กลางของที่ที่อังกฤษนะคะ คือพี่ดาต้องจองต้อง book ต้องคิว long time นะคะ กว่าจะกว่าจะได้เข้ามาถึงที่นี่นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะ happy ที่พี่ดาเอ่อพามาดูเครื่องบินสดๆ เครื่องบินเก่าๆ เครื่องบินสมัยสงครามโลก แล้วก็เครื่องบินของฝรั่งเศสของอเมริกาของอังกฤษนะคะ ที่ลำใหญ่ที่สุดในโลก ลำแรกของโลกนะคะ หรือว่าลำที่ชนะของสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเป็นร้อยเป็นสองร้อยสามร้อยลำเลยนะพี่น้องจนว่าย่างจนว่าเมื่อยพี่น้องนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะ happy แล้วก็ชอบอย่างที่พี่ดาพาทัวร์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็หวังว่าพี่ดากลับช้านิดนึงแต่พี่ดากลับไปหาทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคลิปนี้พี่ดาขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าดูซิว่าพี่ดาจะพาไปตะลุย พาไปทัวร์พาไปชมอะไรบ้างนะคะ ที่อังกฤษนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ love love ค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ อ่ะ เดินทั่วๆเลยนะพี่น้อง โอ้ยนะคะ บ๊ายบาย